คุณตาดวงเฮงกระซิบเลขเด็ด อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร หวังรวยส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับสำหรับคุณตาวัย เจ็ดสิบสาม ปี เฮงดวงเฮงนำของมาแก้บนหลังดวงเฮงรับโชค สามหมื่น บาทจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณร ธาตุพระพุทธคุณพร้อมกระซิบเลขเด็ด ลุ้นโชคงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม รวยส่งท้ายไปด้วยกันครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่านักเสี่ยงโชคจำนวนมากครับได้เดินทางมาส่องดูตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งท้ายปีเก่านะครับที่ท่านอาจารย์ฤาษีเณรนะครับธาตุพระพุทธคุณได้ทำการพิธีนะครับจรดตัวเลขเรียกว่าเลขโสรสสารตะนะครับเป็นพิธีกรรมโบราณเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยตัวเลขที่เห็นลอยเหนือผิวน้ำนะครับวนเวียนไปเรื่อยอยู่ไม่อยู่กับที่ซึ่งสรุปตัวเลขทั้งหมดจะมีเลขเลขศูนย์ครับเลขสองเลขสามเลขหกเลขเจ็ดและเลขแปดครับ จากการสอบถามนะครับนายปัญญาเผือกใจเรืองอายุ เจ็ดสิบสาม ปีอาชีพค้าขายชาวอำเภอพระประแดงนะครับจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยว่าวันนี้ได้พาภรรยาและครอบครัวนะครับมาขอเช่าบูชาตะกรุด นะครับเป็นตะกรุดคู่ชีวิตวาสนาเศรษฐีและเช่าเหรียญกุมารเจ้าสัวเฮงนะครับลงยารุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์ หกสิบสาม จากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณพร้อมได้นำประทัด ห้าร้อย นัดน้ำแดง สาม แพ็คฟักทอง สาม ลูกและพวงมาลัย เก้า พวงมาแก้บนนะครับ หลังในงวดที่ผ่านมาวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นั้นตนได้ถูกรางวัลฉลากกินแบ่งเลขท้าย สอง ตัวนะครับเลข เจ็ดศูนย์ รับเงินไป สามหมื่น บาทก่อนหน้านี้นะครับก็ได้เข้ามากราบไหว้นะครับขอพรกับองค์กุมารเจ้าสัวเฮงและพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธนะครับภายในอาสมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณโดยมาขอให้ช่วยค้าขายให้ดีกว่าเดิมพร้อมได้ขอให้ตนกับครอบครัวได้ถูก หวยนะครับถูกได้โชคได้ราบแบบคนอื่นๆนะครับที่เคยเข้ามาขอและสมหวังกลับไปบ้างสักครั้งนะครับซึ่งวันนั้นตนกับครอบครัวได้เห็นเลขในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณจับคู่กันพอดี ได้เลข เจ็ดศูนย์ จึงนำตัวเลขดังกล่าวนะครับมาเสี่ยงโชคและก็ถูกโชคทันทีนะครับ แล้วซึ่งตนนั้นได้เข้ามาขอครั้งที่สองแล้วก็รับโชคกลับไปทุกครั้งในวันนี้นะครับตนจึงพาภรรยากับลูกมาขอเช่าวัตถุมงคลเพื่อนำไปบูชาและได้เข้าร่วมพิธีต่อเส้นวาสนาเปิดถุงเงินในฝ่ามือนะครับเพื่อเสริมโชคลาภและความร่ำรวยเงินทองเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและคนในครอบครัวนะครับส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อย สี่ อีกด้วย โดยงวดนี้นะครับได้เลข ศูนย์แปด เลข สอง เจ็ดสามหก นะครับ ส่วนเลขปลายประทัดนะครับ คือเลข สามห้าศูนย์ กับ เก้าห้า นะครับ จึงรีบไปเหมาซื้อ เอ่อ ฉลากกินแบ่งแผงด้านหน้าอาสมเลขดังกล่าวทันที